สวัสดีครับมื้อนี้ครับ ช่องปั๋มวัวงามจะมาเสนอวัวงามให้พี่น้องเบิ่งอีกครับที่โคมหนึ่งครับ แดงงามครับ ลูกมันเพิ่งได้ สองเดือนกว่าครับ ต้องแม่ครับ จบ นี่ครับแม่มัน เพราะตอนนี้เพิ่นเอาออกคอกใหม่ครับมันก็เลยหาวจักหน่อย ครับนะ นี่ครับ ถ้าพี่น้องอยากเบิ่ง โตมันครับ มาเบิ่งได้ อยู่บ้านดอนซี่ครับตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับคือแม่ เพิ่นออกคอกใหม่ครับเพิ่นอยากหาวจักหน่อย เพราะงัวมันขังอยู่ในคอกครับ วัวสูงประมาณร้อยห้าสิบครับแม่มัน นี่ครับความงามของลูกเพิ่น วันอยู่ หมองนางครับ หมองนางทับพอดี ราคาบ่แพงหรอกครับแล้วจะจะมาคุยกันครับ ถ้าผู้ใดมัก วัวสีแดงครับ บามันครับ มาเบิ่งมาชมได้ครับ หรือจะ โทรมาคุยก่อนก็ได้ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดบอกเพิ่นแหน่
ศูนย์เก้าหก
เบอร์โทร
แปดหนึ่งห้า สามสามศูนย์สอง
ครับจังโทรมาเบอร์นี้นะครับ เบอร์ที่บอกไปว่ากันนะครับ ถ้าสนใจอยาก เอาไปเลี้ยง วัวงามพันหูครับ หัวหลุน เล็บก็งามครับ ขาก็งาม นมสีเต่าครับ นมงามครับ เพิ่งลูกแรกครับ ได้เลยครับ เครื่อง แม่มันออกลูกใหม่มันเลยบ่ทันที่ครับ แต่ว่าบ่บ่ถึงขั้นจอยหรอกครับ
ฝากกดติดตามช่องปั๋มวัวงามแหน่เด้อครับผม